กินตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้ตำปลา มามาพี่น้องกินตำบักหุ่ง ผักแกมก็ข้าวกับอัน ยังเกาะ นี่ ยังเกาะทานตะวันยอดอ่อนทานตะวัน แล้วก็ผัก อันผักกะแยะนะพี่น้อง
สะระแหน่บ่
มามามาแซ่บๆน้ำกันได้บาดนี้ ข้าวปุ้น
เอาเด้อ
โอ้ย ดับข้าว ดับข้าวจากปลาแซลมอน แซ่บปะ จืดปะ
บ่ น้ำมันจำบ่แซ่บ
ทำอะ
น้ำมันเด้อ
เป็นไง
งานเพื่อนน่ะมันเผยบ่
นี่ไงอย่าหมกอยู่
ไป แวะอยู่บ่
มาทางนี้อยู่ปะ
นะ
ถ้ามาก็จะไปนำ
จำได้ไหม
อืม เนื้อหมกอ้วน
ไปไม่ขาดก็ละไปก็ได้
อยู่น้ำหมกอ้วนแต่แม่เอามาไว้นี่
แม่นบ่
อืม โรงแรม ก็นึกว่าสุมานั่นก็เลยเอาไปแขวนเงินในหมก
อืม
แต่ว่า มาพายเงินมาซาเบิดเด้อ มันเข้ากันเนาะกับปลาแซลมอน
ง่าย
เผ็ดบ่แซ่บ พี่น้อง ลมพัดผมเข้าปาก
ขออนุญาตได้พี่น้อง
ปลาแซลมอน เห็นห้องที่ห้องน้ำหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวอำล่างอยู่
สีเขียว
อืม
เฮ็ดใหม่บ่
อืมอยู่ในห้องน้ำอันใหม่
นั่นก็ว่าจะเฮ็ดอีกอยู่ ไปซื้อน้ำเก๊กฮวยนี่นานมาแต่คน
<laughs> สาหมดนะ ขอเหียนเลย ไปหน่อยมาอยู่
อืม ภาพตัดผมอะ
มันบอก
มีบอก เหนื่อยอยู่ เจ้าเฮ็ดหนทาง หม้องกลับรถก็กลับบ่ค่อยได้ ถนนมันแคบนะ ตัวใต้สะพานนี่
อืม
เขาเจ้าก็ขุดไปเบิดเลย
พูดไปเลย
อืม
ขยายบอก
แม่น ขายของก็ว่ามันเสี่ยงดวงพี่น้องเอ้ย
<laughs> สีเผ็ดอยู่แต่ว่าบ่เผ็ดเนี่ย บ่เผ็ดมาใส่ หนวดออนทานตะวันแซ่บๆพี่น้องกรอบ รสชาติกรอบๆเอ้ยอันเนื้อสัมผัสกรอบๆรสชาติ จืดๆหวานๆแน่หน่อยนึง
ไปอยู่
ไม่เป็นไรจะไปอ่ะ
รอแป๊บนึงเข้าไปซื้อของ
ไปไหน
บ้านพี่เลย จมหาเลยเจ้าหมู่บ้าน
ข้าว แล้วอ่ะ
รอก็แป๊บหนึ่ง
โคตรเท่เลยว่ะคืออะไรวะเฮ้ยซื้อหนังจระเข้มาเพื่อนเออโคตรเท่
ย่าแพทถ่ายคลิปอยู่
ที่นี่ มาจากอะไรเหรอ
กลับมา
เนี่ย มันทำจาก ตุ๊กตา
มาอยู่งานชายไปเลยหรอก
เผ็ด
ยังอยู่ดิ ออกกล่องเนี่ย
เข้าใจว่ากัน สวย มาบัดนี้คันได้ไหม เป็นกับคุณลูกศพ ข้าวเหนียวที่น่ามาก
หมดเลย
ถูเผ็ดวะ
เอากัน
แต่ว่าน้ำเย็นไม่มีเลย เบิด มีแต่น้ำโคกเอาน้ำโคกกิน ถ้าน้ำแข็งมากกันเลย
มีการร้องเพลงพร้อมเล่นเป็นในงานศพอย่างเดียวไม่มีการสวดใดๆทั้งสิ้นเรื่องที่สามออกมาจาก
มา
นี่เลยพี่น้อง
เจ้าไม่ได้ขายแก้วใหญ่เลยบ่
เอ๊ะ
เจ้าไม่ได้ขายแก้วโอ่งบ่
เฮ็ดบ่ทัน
ฟ้าเห็นขายเฮ็ดเองนี่แหละ ยังเงินบ่ทัน
เอากันเอาไหมเนี่ยนะ
งานศพที่อเมริกาไม่เหมือนที่ไทยยังไงบ้าง งานนี้นะคะเป็นงานศพของยายแล้วก็เพื่อนของสามี เป็นการจัดงานแบบศาสนาคริสต์แต่อนุญาตให้จัดเรื่องเรื่องเท่านั้นเรื่องแรกก็คือจัดงานวันเดียวและฝังเลยจ้ะที่สองมีการร้องเพลงพร้อมเล่นเปียโนในงานศพอย่างเดียว
โอเคนะ เบิ่งมีเราข้างนี้
อันนั้นว่าสีมันเผ็ดซื่อๆ เนาะ
เผ็ดแล้ว
เปิดหน้าศพให้ดูเฉพาะแค่ก่อนร้องเพลง และจะไม่มีการเปิดหน้าศพให้ดูอีกเลยแม้กระทั่งก่อนจะฝัง ห้า มีรถนำขบวนไปสุสานด้วยจ้ะ รถทุกคันจะหลีกทางให้กับรถขบวนงานศพเหมือนแบบเราเจอพยาบาลหรือรถดับเพลิงอะไรอย่างนี้ รถทุกคันในขบวนศพนะคะจะแลกหัวใจฉุกเฉินเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเราอยู่ใน
หน่อยเป็นไข้คักเว้ยอยู่บ้าน
ถ้าเราเป็นเจ้าภาพงานศพจะมีรถลิมูซีนจากทาง
สูงก็เป็นไข้หวัดใหญ่
ใส่เสื้อสีสันคงจะไม่ตายด้วยซ้ำ ใครอึ้งเรื่องไหนบ้างคอมเมนต์มาคุยกันนะ ถ้าชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับอเมริกาก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ไอทานใส่ งานศพที่อเมริกาไม่เหมือนที่ไทยยังไงบ้าง งานนี้นะคะเป็นงานศพของยายแล้วก็เพื่อนของ
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
โอ้โห ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยครับ เป็นภาพเดียวกันกับที่นักบินโดรนมืออาชีพเขาเห็นตอนที่เขาบินจริงๆ เลยนะครับ ลองดูดีนะครับ เขาบังคับให้โดรนเนี่ยบินรอบฝูงเล็กๆ ด้วยสปีดล้นๆ แต่ในบางช็อตเนี่ยมันก็ยากเกินกว่าที่เขาจะทำสำเร็จได้ในแค่ครั้งเดียวนะครับ เหมือนช็อตนี้ครับ เขาบินไปด้วยกันถึงหกครั้ง ก็น่าจะเล่นเอาโดรนช้ำไปไม่มากก็น้อยนะครับ
นี่ไง
โอ้โห ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยครับ เป็นภาพเดียวกันกับที่นักบินโดรนมืออาชีพเขาเห็นตอนที่เขาบินจริงๆ เลยนะครับ ลองดูดีๆ นะครับ เขาบังคับให้โดรนเนี่ยบินรอบฝูงเล็กๆ ด้วยสปีดล้นๆ แต่ในบางช็อตเนี่ยมันก็ยากเกินกว่าที่เขาจะทำสำเร็จได้ในแค่ครั้งเดียวนะครับ เหมือนช็อตนี้ครับ เขาบินไปด้วยกันถึงหกครั้ง
จะพอแล้วเด้อพี่น้อง อิ่มแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้แล้วพี่น้อง ไปค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ชีพเขาเห็นตอนที่